มาอัปเดตสต็อกที่บริษัทเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับใครมองหา Toyota Altis วันนี้นุชจะพารับชมสต็อกที่มีอยู่ในสาขาหนึ่งนะคะ บอกเลยรถทุกคันสวยทุกคันคัดเกรดมาให้ทุกคัน พี่ๆท่านไหนสนใจ Toyota Altis มือ 2 ห้ามพลาดในคลิปเต็มไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มาเจอกับนุชอีกแล้วนะวันนี้มาอยู่กับนุชที่สำนักงานใหญ่เลยนะคะเพชรยนต์นั่นเองนะคะคุณพี่ขามาเจอกันที่เก่าเวลาเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือรถเข้าใหม่นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหน มองหา Toyota Altis มือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ วันนี้น้องนุชจัดมาให้แล้วนะคะ วันนี้จะพาอัปเดตสต็อกนะคะ ที่มีการรับเข้ามาใหม่นะคะสวยๆเลยที่อยู่ตรงหน้านุชนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสวยทุกคันคุ้มทุกคันสำหรับพี่ๆท่านไหนมองหารถมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะหรือว่าเป็นอัลติสนะ บอกเลยของนุชนะคะ เป็นรถหน่วยงานนะคะ ทั้งหมดเลยนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 389,000 บาทนะ มีทั้งโฉม Minor Change และก็โฉมตัวโฉม All New นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมารับชมรายละเอียดแล้วก็โปรโมชั่นกันนิดนึงนะคะ วันนี้พามาอัปเดตสต็อกอัลติสนะคะ ไม่พอมีโปรโมชั่นมาแจกอีกแล้วนะคะ พี่ๆขาสำหรับใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ มีแผนจะใช้รถไม่เกินสิ้นปีนี้นะคะ พี่หนึ่งเลยนะคะนุชมีดอกเบี้ยพิเศษมาให้อีกแล้วนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้นะคะ รับไปเลยนะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ เริ่มต้น 2.39% เท่านั้นเองนะคะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยไม่ต้องใช้เงินในการออกรถเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ มองหา Toyota Altis หรือว่ารถมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่ และซื้อกับนุชในคลิปนี้นะรับไปเลยค่ะพี่ขาประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีพร้อมน้ำมันเต็มถังวันออกรถ ประกันฉุกเฉินอีก 1 ปีนะคะ รับไปจุกๆเลยนะคะ ในมูลค่าที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทเลยนะคะ วันนี้นุชจัดให้แล้วนะคะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ ดูแล้วนะคะ ฝากกดเคาะจอเคาะใจให้นิดนึงนะพี่นะ หรือไม่ก็กดแชร์กดไลค์ให้นิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชนะคะ ได้อัปเดตรถเข้ามาใหม่ให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดคันแรกกันก่อนเลยนะสำหรับในส่วนของรายละเอียดคันนี้นะคะ เป็น Toyota โฉม Minor Change ค่ะพี่ขา 1.6G นะคะ ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ ปี 2018 ค่ะคันนี้ ตัวรถบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมขออภัยทีนะคันนี้ได้เป็นรถปี 2019 ราคา 419,000 บาทค่ะพี่จัดไปกับคันแรกเลย คันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มผ่อนอยู่แค่ 7,100 บาทเท่านั้นเลย ทะเบียนนี้สวยๆนะคะโฉม minor change ตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ เรารับประกันมาให้เลยนะและมาคันที่ 2 คันนี้นะคะ ปี 2018 ค่ะพี่โฉม minor change เช่นเดียวกันนะตัวนี้เป็นตัว 1.6G ราคา 49,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ รายละเอียดตัวรถนะคะ เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะพี่เลือกแค่ทะเบียนมาได้เลยนะคะ เพราะว่าสภาพเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะคะ นี่จัดไปเลยค่ะพี่โฉม minor change ทะเบียน 62ตอง2นั่นเองนะคะ ทะเบียนนี้ราคา 49,000 บาท ปี 2018 นะคะ จัดไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นคันนี้ค่ะพี่ราคาดีนะคะ อยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 1.6G โฉม Minor Change คันนี้นะคะ ราคาดีค่ะพี่ปี 2018 เป็นรถใช้งานแค่มือเดียวประวัติศูนย์เลย 399,000 บาทนะคันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,900 บาทนะคะพี่คันนี้ 6,900 บาท ดอกเบี้ย 2.39% ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 6,900 บาทเท่านั้นเลยได้เป็นโฉม minor change ปี 2018 ไปใช้งานอีก 1 คันนะหรือจะเป็นคันนี้อีก 1 คันนะคะราคาดีมากเลยนี่นะคะสำหรับใครอยากได้รถอัลติสผ่อนไม่เกิน 7,000 นะคะคุณพี่แนะนำคันนี้เลยทะเบียน 8445 คันนี้นะคะเป็นตัวโฉม minor change นะคะปี 2018 ค่ะพี่นะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงปี 2018 ไมล์ใช้งานแค่130,000มาพร้อมราคาที่ได้ฟังแล้วต้องจึ้งแน่นอนค่ะพี่คันนี้ 389,000 บาทค่ะพี่คุณท้าไหมนะคะคันนี้เป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์เลยโฉม minor change ราคา 389 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,800 บาท ตลอดอายุสัญญาเลยนะพี่ท่านไหนมองหา Toyota Altis มือ 2 ไว้ใช้งานนะจัดมาได้เลยค่ะพี่ที่พาดู 3 คันเมื่อกี้นะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะมาดูกันต่อค่ะพี่ขาคันนี้นิดนึงนะมีให้เลือกหลายคันหลายสีเลยนะแต่ว่าที่อยู่ตรงนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นสีบลอนด์เงินนะคะคุณพี่ขาคันนี้นะคะเป็นตัว 1.6G ปี 19 นะคะราคา 419,000 บาทค่ะพี่จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,100 บาทเท่านั้นค่ะพี่คันนี้นะคะทะเบียน 4201 โฉม minor change ปี 19 ค่ะคุณพี่ขาคันนี้นะคะหรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งคันเลยคันนี้นะคะปี 19 เช่นเดียวกันไมล์ใช้งาน130,000 1.6G ค่ะพี่คันนี้นะชอบทะเบียนไหนแคปมาได้เลยตัวรถสภาพเดียวกันหมดเลยนะ 4133 นะคะตัวนี้เป็นปี 19 ราคา 419,000 บาท จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อน 7,100 บาทเท่านั้นเลยนะคะและมาทันขัดมาเลยค่ะพี่ทะเบียน 3728 คันนี้นะคะ3728 คันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์เลยสภาพตัวรถไม่มีช้ำแน่นอนนะคะคุณพี่ขานะเป็นเครื่องเบนซินรถมือเดียวหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์เลยนะคะรถทุกคันของอัลติสนะเป็นรถหน่วยงานสัดส่วนมากมีอัลติสให้เลือกมากกว่า 50 คันแล้วนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวพาอัปเดตกันไปเลยนะคะอ่ะคันนี้นิดนึงค่ะไมล์ใช้งาน160,000นะคะปี 19 นะคะตัวรถสวยๆกริบๆแบบนี้เลยมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะมีมาให้แล้วนะคะตัวนี้และในส่วนของรายละเอียดถัดมาเลยค่ะพี่ไมล์ใช้งาน 180,000 กิโลค่ะ 4223 ราคาอยู่ที่ 49,000 บาทคันนี้นะคะจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะเป็นตัวโฉม minor change แล้วเรียบร้อยตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะเป็นรถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์นะจัดมาได้เลยค่ะพี่ที่พาดูเมื่อกี้นะคะและก็มาทิ้งท้ายนะในส่วนของรายละเอียดนะคะโฉม new กันนิดนึงนะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะอยากได้เพิ่มงบขึ้นมาอีกนิดนึงนะผ่อนแบบไม่เกิน 7,500 8,000 Toyota All New คันนี้นะคะราคาดีมากเลย 479,000 บาทนะคะกับโฉม All New ได้เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะรองจากตัว Camry จัดไปได้เลยค่ะพี่คันนี้ฟรีดาวน์นะคะผ่อนอยู่ 7,600 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะกับ 4457 คันนี้นะคะสวยๆเดิมๆการันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะเครื่องเซ็ตมาใหม่นุ่มๆเลยกับโฉม new นะคะแล้วก็มากันต่อค่ะเดี๋ยวมาดูแถวหน้ากันนิดหนึ่งนะคะ มากันต่อกับโฉม minor change คันนี้ ราคา 389 อีกแล้วค่ะพี่คันนี้นะคะ 389,000 นะคะ ทะเบียน 4557 นะคะโฉม minor change นี่นะคะพี่ตัวรถสันเหลี่ยมคมๆ รอบคัน เราการันตีมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะ รับประกันได้เลยนะ หรือจะเป็นในส่วนของนะคะโฉมคันนี้นิดนึงติดจองไปแล้วแต่ขออนุญาตให้ดูนิดนึงนะคะพี่ 389 ค่ะพี่ขาคันนี้ Toyota Altis 1.6G สีเทาดำค่ะพี่ขานะคันนี้ติดจองไปแล้วนะคะ 389 ไม่เป็นไรหนูมีอีก 1 คันนะคะสำหรับตัวสีนี้นะคะหรือว่าจะเป็นตัวไฮบริดนะคะเราก็มีมาให้ 1 คันนะคะคุณพี่ขาคันนี้นะ Toyota Altis 1.8 Entry ตัวไฮบริดนะคะ 529,000 บาทเท่านั้นเลยปี 2020 ไมล์ใช้งานแสนต้นๆนะคะ ตัวรถการันตีโครงสร้างมาให้แล้วสีเดิมโรงงานรอบคัน ฟังก์ชันมีมาให้ครบเลยสำหรับโฉมไฮบริดตอนนี้มีเพียงคันเดียวด้วยนะคะ เหลือคันนี้ค่ะสุดท้ายแล้วยังไม่ติดจอง เพราะฉะนั้นพี่ๆท่านไหนมองหาอยู่นะคะ กับอัลติสไฮบริดนะคะมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ จัดมาได้เลยค่ะพี่คันนี้ราคา 529,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นคันนี้ 389,000 บาทอีกแล้วนะคะ 1 คันสวยๆนะกับโฉม minor change ตัวรถการันตีโครงสร้างมาให้เลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอน เป็นรถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์ไมล์ใช้งานแค่160,000เท่านั้นนะคะพี่นะคะ หรือว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ อีกหนึ่งคันที่หนูติดต่อไปที่หนูแนะนำไปเมื่อกี้เหลืออีกหนึ่งคันนะคะ คือคันนี้เลยค่ะพี่โฉม minor change เช่นเดียวกันราคา 399 ค่ะพี่คันนี้ 1.6G ไมล์ใช้งาน 150,000 กิโลค่ะ ได้เป็นสีสวยๆ แบบนี้แล้วจากโรงงานเลยนะคะ ตัวรถไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ตัวรถเดิมๆโรงงานเลย เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดภายในนิดนึงนะคะสำหรับใครที่จริงๆ สาวกอัลติสนะคะ น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะภายในนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะ คุณพี่นี่เลย ภายในไม่มีช้ำค่ะพี่ตัวเบาะอยู่สภาพเดิมโรงงานการันตีโครงสร้างมาให้แล้วรอบคัน ห้องผู้โดยสารกว้างๆเลยทุกคันนะได้เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้นะคะอ่ะมากันต่อกับโฉม new นิดนึงค่ะพี่ Toyota Altis All New นะคะคุณพี่คะ โฉม All New นะคะ วันนี้นี่จัดเรียงมาให้ 4 คันด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวนุชพาชม คันแรกนะ คันนี้ปี 2019 ค่ะพี่ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทนะสีขาวสวยๆเลยนะคะ ปีขออนุญาตดูปีอีกรอบหนึ่งปี 19 ไมล์ใช้งาน120,000นะคะ ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทค่ะพี่โฉม All New นะคะ ตัวรถการันตีโครงสร้างภายในนะคะ ได้ความหรูหราดูสปอร์ตมาให้แล้วจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะพี่คันนี้ ใครตามหาอยู่ไหมคะ กับ Toyota Altis All New นะคะ วันนี้มีมาให้แล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะสวยๆเลยภายในกว้างๆดีไซน์ออกมาได้สวยหรูดูสปอร์ตมีแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะมาพร้อมความดีไซน์ไฟท้ายมาใหม่สวยๆ เก๋ๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับโฉมนี้เซ็นเซอร์มีมาให้ทั้งหมด4จุดพร้อมกล้องถอยหลังแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้นะ หรือว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินอีกหนึ่งคันค่ะพี่ 5751 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนไม่ชอบสีขาวนะหนูมีสีบรอนซ์เงินให้ 1 คันเลยนะสำหรับตัวนี้ได้ปี 2019 ค่ะพี่ ตัวรถการันตีโครงสร้างอีกเช่นเคยนะคะ ไมล์ใช้งาน 10,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่มาได้เป็นปี 2019 ราคา 519,000 บาทค่ะ ตัวรถสภาพสมบูรณ์เดิมเดี๋ยวพาดูภายในนิดนึง นะสนใจคันไหนนะคะ อยากดูรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมโทรมาหาหนูได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างภายในนะคะ ดูสะอาดสะอ้านสวยๆ ดูเท่ดูสปอร์ตอีกแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้บอกได้เลยว่าดีไซน์ออกมาได้สวยหรูคุ้มค่าแน่นอนนะคะแอร์หลังมีมาให้เลยนะคะเบาะนั่งสะดวกสบายนะคะ ไม่มีแออัดเลยนะคะ ใครสนใจรถอัลติสมือสองนะคะคัดเกรดค่ะคุณภาพติดต่อมาหาหนูได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง จัดมากันต่อค่ะกับ 6114 คันนี้นะคะ ราคาคันนี้บอกเลยว่าย่อมเยาวจับต้องได้แน่นอนสำหรับใครที่ไม่อยากราคา 500,000 489,000 บาทค่ะพี่คันนี้ปี 19 ไมล์ใช้งาน 93,000 เท่านั้นเลยนะปี 2019 ไมล์ใช้งานไม่ถึงแสนค่ะพี่มีคันเดียวคันนี้เลยนะทะเบียนนี้ 6441 ไมล์90,000 ราคา 489 ค่ะพี่ ตัวรถการันตีโครงสร้างมาให้เลย ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ สวยๆ เดิมๆนะเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดภายในนิดนึงนี่เลยนะคะ สะอาดสะอ้านตัวรถไม่มีช้ำสมบูรณ์เดิมโรงงานฟังก์ชันเดิมโรงงานบอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานค่ะพี่แอร์หลังมีมาให้อีกเช่นเคยนะสนใจรุ่นไหนสนใจคันไหนโฉม minor change หรือว่าโฉม new โทรหาหนูได้เลยค่ะพี่ตามเบอร์โทรด้านล่าง คันนี้ 499 ค่ะพี่ปี 19 เช่นเดียวกัน 499,000 ทะเบียน 5746 คันนี้นะคะ ราคา 499 ไมล์ใช้งาน 115,000 กิโลค่ะ ตัวรถนะคะ สันเหลี่ยมคมๆ รอบคันเห็นได้ชัดเลย สวยๆ แบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ พี่ๆ ท่านไหนมองหา Toyota Altis มือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะ โทรหาหนูได้เลยนี่นะคะ ภายในสะอาดสะอ้านสวยๆกริบๆ แบบนี้กันไปนะคะ หรือว่าจะเป็นสีขาวอีกหนึ่งคัน สีขาวคันนี้ราคาดีมากเลยค่ะพี่ขา 479,000 บาท 479,000 บาท ได้โฉม All New ไปใช้งานนะคะ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน 7,600 บาท ปี 19 ไมล์ใช้งาน150,000ค่ะพี่สีขาว จัดมาให้แล้วสีขาวคันนี้ราคาเพียงแค่ 479 ย้ำเลยมีคันเดียวด้วยนะคะ ใครสนใจอัลติส All New โฉม All New นะคะ ราคาดีๆนะคะ จัดมาได้เลยค่ะพี่คันนี้ปี 19 479 เท่านั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นอัลติสสีดำนะคะโฉม minor change นะคะ มีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ มีทุกแบบทุกรุ่นมาให้มีทุกสีเลย แต่ว่าตัวสีดำนะคะ มีน้อยมากเลยนะสำหรับใครที่อยากได้อัลติสสีดำไว้ใช้งานนะคะ ต้องรีบเลยนะคะ5983 ทะเบียนนี้ยังไม่ติดจองค่ะพี่ ราคา 419,000 บาท ปี 19 ไมล์170,000ค่ะ รีบเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ รวบรวมมาให้แล้วกับ Toyota Altis มือ 2 นะ ที่บริษัทเพชรยนต์มีให้เลือกมากกว่า 50 คันเลยนะคะสำหรับตอนนี้อันนี้คือน้ำจิ้มน้ำย่อยให้รับชมกันก่อนนะคะ สนใจคันไหนอยากได้รายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมนะคะ โทรหานุชได้เลย ตามเบอร์โทร 0914447983 นุชเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชนิดนึงนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวอัลติสมือ 2 เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ